อากาศสดชื่นครับ สะดวกสบายไร้กังวลในเกาะ เดนมาร์ก ด้านข้างตึก มาแล้วเซ็งที่ผมเคยบอกไปเนี่ยครับผมเป็น ตึกที่ของแพงมาก แต่ มี Amazing แล้วทริปนี้ผมโคตรประทับใจเลย ขอบอกว่า คุณไม่อยากจะเชื่อ และผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อ เราคนไทยเชื่อป่ะมาเที่ยวยุโรปอ่ะ ถ้ากินแบบว่าตามแบบ ปากอยากหรือต้องการซื้อของแบบอย่างที่ใจเราต้องการหรืออยากจะได้อะไรเงี้ย ได้กินได้ซื้อ ในสิ่งที่เราอยากจะได้ อยากจะกิน อยากจะมีอะไรเงี้ยอ้วกแตกแต่นี่ kiosk ธรรมดาครับ เป็นรถล่างรถพ่วงธรรมดาครับ ขายฮอทดอกครับ ขายฮอทดอกในราคาที่ไม่แพงมาก แล้วก็ฮอทดอกเนี่ยเมนูก็มีตามนี้ครับ 17 เหรียญ 22 เหรียญ 24 เหรียญ ที่ผมสั่งไปวันนี้ก็คือว่า นี่ครับ ไส้กรอกแล้วก็มัสตาร์ด แล้วที่สำคัญผมมีเรื่อง น่าตกใจเป็นอย่างยิ่ง และน่าประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง พี่พลอยสวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs> พี่พลอยเป็นคนไทยครับ ที่อยู่บนถนนช้อปปิ้งที่แพงที่สุดในเกาะเดนมาร์กพี่พลอยมาอยู่นานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้วครับพี่ 11 ปี โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยน้ำว้าเมื่อวานเนี้ยผมมาซื้อพี่พลอยทานแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็สบตาพี่พลอย แล้วก็สงสัยอยู่ว่าพี่พลอยเนี่ย น่าจะเป็นคนเอเชีย แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นคนไทยพี่พลอย สวัสดีนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ Welcome to Denmark ค่ะ
<laughs> Welcome to Denmark เดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนนะพี่พลอยนะ เดี๋ยวคุยกับพี่พลอยก่อนครับ ตกใจใช่ไหมล่ะว่ามีผู้หญิงไทยคนไทยมาขายของแบบนี้อยู่ในเดนมาร์กแม่เจ้า <laughs> เดี๋ยวทานก่อนครับ โดน